ช่วงนี้หน้าพังมากเลยอะ
No worries, babe. I bought this at 7-Eleven. It's very famous and only 49 baht.
ใช้ดีจริงเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาวGURUCHECKน่ารักทุกคนนะคะ ถูกและดีไตรมาสแรก comeback ละจ้า คือจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากแบรนด์ ROYAL BEAUTY ในเซเว่นนั่นเอง จากที่คุณเห็นหน้าปกก็คงจะรู้ว่าเป็นใครไปไม่ได้นะคะ วันนี้เอาใจคุณที่มีปัญหาหน้าผิวหมองคล้ำผิวบอบบางอ่อนแออยากจะ save งบใช้สกินแคร์แค่ราคาหลักสิบห้ามพลาด 2 สูตรนี้เลยคุณ วันนี้หม่องจะมารีวิวด้วยกันทั้งหมด 2 สูตรนะคะคุณ สูตรแรกเนี่ยชื่อว่า ROYAL BEAUTY CALENDULA WHITENING Booster นะ เป็นสูตรที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใสค่ะ สารสกัดเด่นที่ชูเนี่ยคุณคุ้นหูแน่นอน ก็คือตัว Calendula เป็นสารสกัดจากดอกดาวเรือง ปกติเราเห็นสารสกัดจากดอกดาวเรืองเนี่ยนิยมใช้ในวิตามินอาหารเสริมเนาะ แต่อยู่ในเครื่องสำอางแล้ว เป็นตัวที่มาช่วยให้ความชุ่มชื้นผิวต้านการอักเสบลดการระคายเคือง นอกจากมีลูทินแล้วนะคะเขายังมีสารฟลาโวนอยด์อย่างพวกลูทิน โครซิทิน ที่มาช่วยต้านอนุมูลอิสระให้ผิว ตัวงานวิจัยของสารสกัดดอกดาวเรืองเองก็น่าสนใจเลยคุณ คือนอกจากจะช่วยในการลดการผลิตเม็ดสีเมลานิน ซึ่งเห็นผลได้ชัดใน 4 สัปดาห์แรกของการทดลองแล้วนะคะ ยังพบว่าสามารถลดอัตราการสูญเสียน้ำคือหลังจากใช้สามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้ค่ะ เอาจริงก็คือปังนะ นอกจากนี้ยังมี whitening ยอดฮิตอย่างตัว niacinamide หรือวิตามิน B3 ใส่มาด้วยคุณที่ลดการผลิตเม็ดสีแล้วก็ลดการส่งผ่านเม็ดสีเมลานินขึ้นมาที่ผิวชั้นบนได้ด้วย เสริมฤทธิ์ด้วยตัว active ที่ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสอย่าง kojic acid แล้วก็ตัว alpha arbutin มาด้วยค่ะ อันที่จริงแล้วสูตรเนี้ยค่ะเขาไม่ได้แค่ชูเรื่องความกระจ่างใสนะคุณแต่ยังมีตัวมาช่วยให้ความชุ่มชื้นฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวด้วย อย่าง ceramide 3เนี่ยค่ะเขาใส่มาด้วยนะ ตัว ceramide เขาจะทำหน้าที่เหมือนตัวปูนนะคะที่คอยเหมือนเชื่อมอิฐก็คือ corneocyte ของเซลล์ผิวเราเนี่ยให้เรียงตัวกันแบบเป็นระเบียบมากขึ้น ก็ลดการสูญเสียน้ำที่ผิวได้ นอกจากนี้เขายังมีสารที่ให้ความชุ่มชื้นเพิ่มอีกหลายตัวเลย มีโซเดียมไฮยาลูเนตมี panthenol ก็คือตัววิตามิน B5 เนี่ย มีตัว tocopherol acetate นะคะที่มันทำหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระ มี zinc PCA มาคุมมัน มี bisabolol มาช่วยลดการระคายเคืองเห็นไหมคะ สารสกัดหลายตัวเลยเขาเป็นสูตรที่ไม่มีส่วนผสมของสารหลายตัวที่ทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะคุณ เนื้อครีมเขาเป็นสีขาวนะคุณเขาเป็น water cream นะ เวลาที่เกลี่ยเนี่ยเขาก็จะซึมผิวสบายผิวมากค่ะไม่เนอะนะส่วนใครที่มีปัญหารู้สึกว่าผิวแห้งผิวไม่ชุ่มชื้นเต่งตึงนะคะ จะแนะนำเป็นสูตรนี้ค่ะ ก็คือ ROYAL BEAUTY Chamomile Calming Gel นะ ออกแบบมาเน้นให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ฟื้นฟูผิวแห้ง active หลักเนี่ยก็จะคล้ายกับสูตร Calendula นะก็คือมีโซเดียมไฮยาลูเนตแล้วก็ตัว ceramide 3นะคะ แต่ว่าสูตรเนี้ยเห็นไหมคะว่าเขาจะมี Aloe barbadensis ที่รูปก็จะเห็นเลยว่ามีว่านหางจระเข้ด้วย ก็มาช่วยให้ผิวชุ่มชื้นป้องกันผิวแห้งลอกเป็นขุย ตัวว่านหางในงานวิจัยก็ค่อนข้างเยอะค่ะคุณ ถ้าใน way ของการให้ผิวชุ่มชื้นเนี่ยใช้ทาที่แขน 2 สัปดาห์เช้าเย็นนะคะ พบว่าผิวของอาสาสมัครชุ่มชื้นขึ้นอัตราการสูญเสียน้ำที่ผิวก็ลดลง ความพิเศษของสูตรนี้มีสารสกัดจากกระบองเพชรมาด้วยนะ กระบองเพชรเนี่ยเขาจะมีสาร 2 ตัวสำคัญนะคะ ที่ทำหน้าที่ให้ความชุ่มชื้นผิวได้ แล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ด้วย เสริมฤทธิ์ด้วยสารสกัดอีกประมาณ 5 ตัวนะคุณที่มาช่วยให้ผิวชุ่มชื้นแข็งแรงแล้วก็ปลอบประโลมผิว เป็นสูตรที่ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองหลายตัว อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์แต่มีน้ำหอมนะ อย่างที่บอกว่าใครที่กังวลใจให้ทาที่ท้องแขนก่อนได้ แล้วก็เขาเป็นสูตรที่ผ่านการทดสอบทางแพทย์ผิวหนังแล้ว ตัวเจลจะเป็นเนื้อเจลใสแบบนี้เลยค่ะคุณเกลี่ยง่ายสบายผิวแล้วก็แบบซึมไวไม่เหนอะหนะผิว กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ใครที่ชอบใช้สกินแคร์ feeling นี้หมองแนะนำเลยมันสบายผิวมาก จะบอกว่าระยะหลังๆหมองเป็นคนที่ใช้ครีมซองเซเว่นบ่อยมากเลยเพราะมึงรู้สึกแบบพกพาง่าย แถมราคาสบายกระเป๋าคุ้มค่าก็คือแนะนำเลย จริงๆหมองมีทดลองใช้มาหมดไปแล้วนะ อย่างฝั่งนี้ก็หมดไปละหมองจะเป็นคนที่มีรอยดำจากการที่เป็นสิว แล้วก็คุณจะเห็นว่าบางคลิปหมองมีผิวแห้ง แนะนำให้ทาตัวว่านหางเนี่ยเป็น first step พอเขาซึมผิวเราให้ตามด้วยคาเลนดูล่าซองเหลืองคุณ ผิวจะรู้สึกชุ่มชื้นจุดด่างดำลดลง แล้วก็หมองว่าผิวมันรู้สึก bright ขึ้นนะ ใครมีปัญหาผิวหมองคล้ำผิวแลดูสุขภาพไม่ดีค่ะ แนะนำใช้คู่กันเลย
Royal Beauty ทั้ง 2 สูตรเนี่ยเขาราคาเท่ากันนะคะคุณ แต่ว่าไซส์ต่างกันนะ ถ้าเป็น Calendula Whitening Booster เนี่ยขนาด 7 กรัมค่ะ แต่ถ้าเป็น Chamomile Calming Gel เนี่ยจะเป็นขนาด 50 กรัม
ใครที่สนใจก็หาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ ทางออนไลน์ก็จะมีทาง Shopee แล้วก็ Facebook ก็มี ทำสูตรมาได้ดีอย่างตัวคาเลนดูล่าอย่างเงี้ยค่ะ ราคา 49 บาท กล้าหยิบ active ที่ช่วยทำให้ผิวใสเนี่ยมาเติมหลายตัวเลย นอกจากทำให้ช่วยผิวใสแล้วก็ยังช่วย boost ผิวให้ความชุ่มชื้น ช่วยปลอบประโลมผิวได้ด้วยนะคะ ในสูตรเดียว คุณที่มีปัญหาทั้งผิวหมอง แล้วก็รู้สึกว่าผิวเรามันดูสุขภาพไม่ดีอะค่ะ ไม่ชุ่มชื้นสูตรนี้จริงๆก็ตอบโจทย์นะ ส่วนตัวว่านหางจระเข้เนี่ยคอนเซ็ปต์เขาก็มาแบบถูกและดีอยู่แล้วนะคะ มี active ที่มาช่วยบำรุงผิวฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวอยู่หลายตัว สารสกัดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใส่มาใน1ซองราคาแค่เท่านี้หมองว่าคุ้มละคุณที่มองหาสกินแคร์ถูกและดีสักตัวนะคะหมองแนะนำเลยค่ะของ Royal Beauty ส่วนใครที่เคยลองใช้แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันนะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมองก็ฝากกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูยาหมองไปละค่ะ